วันนี้เรามา on-site เลยนะ พามาดูต้นไม้จริงๆ ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยที่เอามาปลูกในบริเวณนี้ไม่มีราก สิ่งที่เราจะรู้อย่างแรกก็คือต้นไม้ถูกล้อมมาแน่นอนเพราะมันอยู่ในโครงการเนี่ยส่วนมากจะไม่ใช่การปลูกต้นไม้ในพื้นที่ พอต้นไม้ไม่ถูกปลูกในพื้นที่เนี่ยมันไม่มีราก แน่นอนว่าพอไม่มีรากเนี่ยนะครับต้นไม้ก็โอกาสที่จะล้มก็สูง หรือมีปัญหาก็สูง วันนี้รากเทียมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าการที่มีรากเทียมเนี่ยเหมือนประมาณ 50% 60% แล้วต้นไม้มีโอกาสรอดมากขึ้น เพราะว่ามันไม่มีการล้มแน่นอน 1 2 พอเรามีรากฟันเทียมหรือรากต้นไม้เทียมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าความแข็งแรงมันก็มากขึ้น โอกาสที่ต้นไม้ก็จะแผ่รากได้ดีขึ้น โดยที่ตัวเองไม่ต้องไปรับภาระว่าต้นไม้จะเอียงหรือเปล่า ต้องใช้รากในการค้ำจุนตัวเอง ต้องใช้รากในการค้ำยันตัวเองหรือเปล่า ต้องบอกว่าการมีรากเทียมเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับต้นไม้ที่ถูกล้อมมาเลย ไม่ว่าต้นใหญ่ขนาดนี้หรือต้นเล็กขนาดนั้นไซส์ไหนก็สำคัญ ตัว Flexibel ก็จะมาตอบโจทย์ในเรื่องรากเทียม รากเทียมเนี่ยวันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ เราต้องนึกภาพกันก่อนว่าต้นไม้ถูกล้อมมาไม่มีรากลงมาปุ๊บมันจะมีแค่รากในการหาอาหาร แต่ไม่มีรากในการค้ำยันต้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ต้นไม้อยากรอดเนี่ยก็จะต้องมีทางออกให้เขานิดนึง เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่ล้อมมาจำเป็นต้องมีรากเทียม ฝากไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเราพาไปดูอีกว่ารากเทียมเนี่ยมีรูปแบบไหนบ้าง มีวิธีการไหนบ้างในการติดตั้ง หรือในการใช้งาน แล้วมันดีต่อต้นไม้ยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปเจอกันเราปลูกต้นไม้วันนี้ค้ำวันนี้ปลอดภัยทุกวัน FlexiTree ค้ำยันที่เข้าใจต้นไม้ทุกต้น